สวัสดีครับ ชาว fairvfreeware.blogspot.com นะครับ วันนี้ ผมก็มีเรื่องราวมานำเสนออีกเช่นเคยครับ สังเกตว่าจอไม่มืดนะครับ ทีมงานขอแสงหน่อยครับ นี่ เปิดแสงเรียบร้อย โอเคครับ โอเคสำหรับเรื่องราวในวันนี้สิ่งที่จะนำเสนอคือการ ลบเจ้าไอตัวนี้ winzip registry optimizer นะครับ ที่หลายคนประสบปัญหากันนะครับ ก็คือ ไอ้เจ้าตัวนี้ที่มันเด้งขึ้นมาแล้ว เครื่อง restart ไปเอง หรือมันค้างอยู่ที่หน้าจอนะครับ โอเค นี้เรามาดูกันว่า เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง สำหรับคนที่ มีปัญหาว่า เปิดเครื่องมาแล้วไอ้นี่มันเด้งขึ้นมาแล้ว restart เครื่องเลยนะครับ ก็ สามารถเขาทำได้โดยการเปิด safe mode ขึ้นมาแล้ว safe mode ทำยังไง safe mode ก็คือตอน restart เครื่องนะครับ ก็ กด F8 รัวๆ มันจะได้หน้าจอประมาณนี้ครับก็คืออย่างที่เว็บ ระยอง dyndns.bit นะครับเขาทำเอาไว้สำหรับเราเป็น Windows 7 ใช่ไหมครับ ก็ขึ้นมาดูเห็นไหมครับ มันจะขึ้นหน้าจอมานี้หลังจากกด F8 รัวๆนะครับ แล้วเข้า safe mode safe mode เนี่ยมันมี3หัวข้อ มี safe mode safe mode with networking safe mode with command prompt จะอะไรก็แล้วแต่เรากดเข้า safe mode ไปก่อน ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงผมหาลิงก์อธิบายไว้ให้แล้วครับ ก็เดี๋ยว ไปอ่านกันที่ใต้ YouTube ได้นะครับ ทีนี้หลังจากเข้า safe mode ปุ๊บ มันจะยึด เขาเรียกว่าเปิดเฉพาะการทำงานที่เป็นของ Windows นะครับ ก็ สามารถเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งผมได้โหลดไว้แล้วคือ Malwarebytes Malwarebytes ตัวนี้นะครับ ตามเมาส์ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่มีโปรแกรมตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ ขึ้นมาครับ กด yes เอาละครับ รอแป๊บนึงนะครับ วันนี้มันบอกว่าไอตัว Malwarebytes ของผมเนี่ยมัน ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วตอนนี้ผมยังขี้เกียจอัปเดตอยู่ก็กด no ไปก่อนครับ แต่อันที่จริงควรจะอัปเดตนะครับ ก็มี3หัวข้อให้เลือกคือ perform quick scan perform full scan perform flash scan นะครับ ก็ เลือก full scan จากนั้นก็เลือกไดร์ที่เรามีอยู่ของเราผมมีไดร์ C กับไดร์ D ใช่ป่ะครับ ก็เลือกสแกนไปเลย มันก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งในนี้นะครับ ก็ เสร็จแล้วก็จะให้ Abort Scan มันจะขึ้นว่าเป็น successful นะครับถ้าจำไม่ผิด แล้วมันจะโชว์ว่ามีไวรัสอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็ delete ไปได้เลย แล้วเจ้าตัว optimizer ก็จะหายไป เรามาดูตัวอย่างของเพื่อนผมนะที่เป็น เจอติดเจ้า Registry Optimizer เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ หลังจากสแกนเสร็จแล้วจะมีทั้งสิ้น 77 ตัว ใช้เวลาสแกนก็ 1 ชั่วโมง 5 นาที 36 วินาที ก็เดี๋ยวก็โชว์ result ปุ๊บก็เดี๋ยวก็ delete ได้เลย ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แหมวันนี้ ได้เห็นหน้าของเจ้าของบล็อกกันเป็นครั้งแรก ก็คงหวังว่าคงจะมีครั้งต่อๆไปอย่าลืมติดตามมานะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวหน่อยก็โดนปิดระบบ